สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเหน่งนะคะครูเหน่งจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านหนังสือดรุณศึกษานะคะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก เด็กๆคะดรุณศึกษานะคะ เด็กๆเปิดบทที่ ห้า หน้าที่แปดนะคะ บทที่ห้า กอไก่ไม้เอก จอจานไม้เอก ดอชฎาไม้เอก ตอปันตักไม้เอก ดอเด็กไม้เอก ตอเต่าไม้เอก บอใบไม้ไม้เอก ปอปลาไม้เอก ออ่างไม้เอก กออูกูกูไม้เอกกู ดออาดาดาไม้เอกดา กออีกีกีไม้เอกกี ปอเอาเปาเปาไม้เอกเป่า ออูอูอูไม้เอกอู กอแอแกแกไม้เอกแก ตอเอาเตาเตาไม้เอกเต่า บออาบาบาไม้เอกบา ตออำตำตำไม้เอกตำ กอไอไกไกไม้เอกไก่ ปออีปีปีไม้เอกปี บออบอบอไม้เอกบอ ตอแอแต่แต่ไม้เอกแต่ ปออูปูปูไม้เอกปู ตออตอตอไม้เอกต่อ กอเอาเกาเกาไม้เอกเก่า ปออาปาปาไม้เอกป่า กออกอกอไม้เอกกอ ปอเอาเปาเปาไม้เอกเป่า ปออีปีปีไม้เอกปี เป่าปี ดออูดู ตอเอาเตาเตาไม้เอกเต่า ดูเต่า กอไอไกไกไม้เอกไก่ ปออาปาปาไม้เอกป่า ไก่ป่า ตออตอตอไม้เอกต่อ กอไอไกไกไม้เอกไก่ ต่อไก่ ตอเอาเตาเตาไม้เอกเต่า ดออำดำ เต่าดำ ตออตอตอไม้เอกต่อ ปอไอไป ต่อไป กอเอาเกาเกาไม้เอกเก่า กอแอแกแกไม้เอกแก่ เก่าแก่ กอไอไกไกไม้เอกไก่ ออูอู ไก่อู ตออาตา กอแอแกแกไม้เอกแก่ ตาแก่ ปอไอไป ปออาปาปาไม้เอกป่า ไปป่า ปออูปูปูไม้เอกปู่ กอแอแก จอไอใจ ดออีดี ปู่แกใจดี กอไอไกไกไม้เอกไก่ ออูอู ตออีตี กอไอไกไกไม้เอกไก่ ปออาปาปาไม้เอกป่า ไก่อูตีไก่ป่า ตออาตา ดออีดี ปอเอาเปาเปาไม้เอกเป่า ปออีปีปีไม้เอกปี ตาดีเป่าปี อปออูปูปูไม้เอกปู กออกอกอไม้เอกกอ ตอเอาเตา ดออีดี ปู่ก่อเตาดี ตออาตา กอแอแก ปอไอไป ตออตอตอไม้เอกต่อ กอไอไกไกไม้เอกไก่ ปออาปาปาไม้เอกป่า ตาแกไปต่อไก่ป่า กอเอาเกาเกาไม้เอกเก่า กอแอแกแกไม้เอกแก่ ตอแอแต่แต่ไม้เอกแต่ ปออูปูปูไม้เอกปู ตอแอแต่แต่ไม้เอกแต่ ตออาตา เก่าแก่แต่ปู่แต่ตา
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากเด็กๆได้ฝึกอ่านหนังสือดรุณแล้ว วันนี้คุณเอ่งขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ